สวดังหวั่นเกิดเหตุตุลาคมเดือดรอบสองแนะนายกเปิดอภิปรายทั่วไปด่วนนายคำนูนสิทธิสมานสวเขียนข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงประเด็นที่มีการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาทั่วในกรุงเทพและตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยล่าสุดตำรวจมีการจับกุมตัวแกนนำไปแล้วบางคนโดยเสนอว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีควรจะเสนอขอเปิดอภิปรายทั่วไปในสภาเพื่อตอบและชี้แจงทุกคำถามด้วยว่าภาคสังคมเองก็เริ่มหวั่นถึงเหตุการณ์ตุลาคมรอบที่สองวันนี้ขอพูดอย่างไม่อ้อมค้อมว่าผู้คนกำลังกังวลกันถึงแนวโน้มของเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลารอบสองหรือไม่ก็ หก ตุลารอบสองทำอย่างไรจะยับยั้งได้เพราะถ้ายับยั้งไม่ได้แล้วเกิดขึ้นทับซ้อนบนมหาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในรอบหนึ่งร้อยปีจินตนาการไม่ออกเลยว่าจะทุกข์ยากแสนสาหัสกันขนาดไหนความขัดแย้งร้อนแรงคุกคามรอบด้านและพัฒนาเร็วมากอย่างนี้ความเห็นเบื้องต้นของผมทั้งในฐานะสมาชิกวุฒิสภาคนหนึ่งและในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่จะขออนุญาตเสนอท่านนายกรัฐมนตรีก็คือโดยหลักการแล้วต้องพยายามประคองสถานการณ์ให้ได้รับการแก้ไขปัญหาให้ได้มากที่สุดในเวทีรัฐสภาโดยกลไกของรัฐสภาและกลไกของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเพราะไม่ว่าจะต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันอย่างไรรายประเด็นหรือตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญกันอีกครั้งก็ต้องเริ่มต้นด้วยการใช้วิธีการที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เป็นปฐมซึ่งทำให้ไม่ว่าจะรังเกียจวุฒิสภาชุดนี้กันอย่างไรหรือจะรีบร้อนไล่ส่งกันอย่างไรแต่ก็ต้องใช้เสียงของสมาชิกวุฒิสภาอย่างน้อย แปดสิบสี่ เสียงก่อนในการลงมติเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งวาระหนึ่งและวาระสามพยายามใช้รัฐสภาเป็นเวทีประนอมอำนาจก่อนดีกว่านายกรัฐมนตรีริเริ่มได้โดยใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสนอต่อประธานรัฐสภาขอให้เรียกประชุมรัฐสภาเพื่อเปิดอภิปรายทั่วไปเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลและความคิดเห็นระหว่างนายกรัฐมนตรีกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาและอาจจะจบด้วยการเสนอตั้งคณะกรรมาธิการร่วมกันของรัฐสภาจะชุดเดียวหรือมากกว่าก็ได้ให้เวลาจำกัดไว้ไปร่วมแสวงหาหนทางในรายละเอียดต่อไปไม่เว้นแม้แต่หนทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะเป็นฉันทมติร่วมกันและแน่นอนรวมทั้งหนทางอื่นๆในการประสานความคิดที่แตกต่างให้สามารถเดินร่วมกันได้สารัตถะของมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า มีดังนี้มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ในกรณีที่มีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินที่คณะรัฐมนตรีเห็นสมควรจะฟังความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภานายกรัฐมนตรีจะแจ้งไปยังประธานรัฐสภาขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาก็ได้ในกรณีเช่นว่านี้รัฐสภาจะลงมติในปัญหาที่อภิปรายไม่ได้ทำเสียแต่วันนี้ยังไม่สายหรอกครับ